ค่ะ ทีนี้อีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยเป็นคณะที่เดินหน้าเรื่องเจรจาสันติสุขกับทางฝั่ง บี อาร์ เอ็น นะคะ ทีนี้มาดู
ครับ
ฝั่งคณะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลด้านความมั่นคงกันบ้าง คือคณะทำงานชุดนี้เป็นผู้แทนของรัฐบาลนะคะ ที่จะคอยดูแลเรื่องของความมั่นคง แล้วก็เสนอรัฐบาลในการแก้ปัญหาหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งคณะนี้ค่ะนำโดยพลเอกพรศักดิ์พูลสวัสดิ์นะคะ
ครับ
ก็ท่านเป็นอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ก็ไปตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็ไปให้นโยบายนะคะ ไปเป็นเหมือนกับว่าไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจคณะทำงานด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไปรับทราบข้อมูล มีปัญหาติดขัดอะไรในการทำงาน รวมไปถึงก็ได้ให้คำแนะนำการทำงานในด้านต่างๆ เพื่อให้การเข้ามาจัดการตรงนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยก็จะไปเสนอรัฐบาลในการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ต่อไปค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งพลเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรายการเรามาต่อเนื่องนะครับก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ท่านเป็นแม่ทัพเนี่ยตอนนั้นผมก็รายงานแล้วก็แสดงความชื่นชมในการทำงานช่วงที่ท่านเป็นแม่ทัพนะครับตอนนั้นก็มีการจัดตั้งชปจรยุทธ์นะครับชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ เจ็ดแปด คนทหารขนาดเล็กเข้าไปในพื้นที่บังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ที่พวกอาเคกำลังติดอาวุธเขาเคลื่อนไหวนะครับในป่าเขา เพื่อนๆน่าจะจำเหตุการณ์ ที่ ลำพญานะครับอำเภอเมืองยะลา
อืม
ที่ชลบสิบห้าคนนะครับ ถูกกำลังติดอาวุธของ บี ไอ เอ็น เนี่ยครับเข้าไป ยิงถล่มนะครับเสียชีวิต ครั้งนั้นนะครับช่วงปลายปี น่าจะเป็นช่วงปลายปีหกสามเนาะ นี่มันหกห้า
ค่ะ
แล้วหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยครับทางแม่ทัพ เดฟนะครับพลเอกพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์ตอนนั้นก็ยังเป็นแม่ทัพอยู่ก็มีปฏิบัติการตอบโต้ทันทีครับ ใช้กำลังเข้าไปในทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ตามล่าในส่วนของกองกำลังติดอาวุธที่ปฏิบัติการในครั้งนี้แล้วก็สามารถที่จะ ใช้กฎหมายนะครับบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็ปะทะกันเสียชีวิตกองกำลังเสียชีวิตเยอะมากครับในช่วงที่แม่ทัพเดฟนั้นเป็นแม่ทัพภาคที่สี่เพราะฉะนั้นการที่ตั้งท่านกลับมาเป็นกรรมการของผู้แทนพิเศษนะครับผมว่าการตั้งที่ถูกตัวมากเพราะว่าท่านมีความเข้าใจ
คนที่รู้พื้นที่อย่างดีนะคะ
ใช่ครับ
เข้าใจ
ในเรื่องความมั่นคง
ด้วยค่ะ
แล้วก็ลูกน้องในกองทัพภาคที่สี่นะครับก็เป็นลูกน้องที่รักเคารพแม่ทัพเดฟนะครับเพราะฉะนั้นลงไปนี่ก็เหมือนกับกลับกลับไปเยี่ยมน้องๆนะครับ แต่ว่าบทบาทของ คณะผู้แทนพิเศษเนี่ยครับไม่ใช่ไปแทรกแซงการทำงานของข้าราชการประจำนะครับ
อืม
ไม่ใช่ไปสั่งการไปนโยบไม่ใช่นะครับไม่ได้มีบทบาทตรงนั้น แต่ไปรับฟังปัญหาว่ามีปัญหาอะไรที่อยากให้ทาง คณะทำงานพิเศษเนี่ยช่วยประสานในเรื่องการทำงานเรื่องงบประมาณหรือมีปัญหาอะไรที่จะต้องชี้แจงกับทางรัฐบาลโดยที่แม่ทัพเดฟก็จะเป็นคนกลางครับพอมารับฟังปัญหาเนี่ยก็จะมาถ่ายทอดเพราะเป็นคนกลางเชื่อม ระหว่างรัฐบาลกลางกับคณะทำงานหมายถึงว่ากองทัพภาคที่สี่ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม
แล้วปลายเดือนนี้นี่เห็นว่าจะมีการประชุมใหญ่ ในจังหวัดปัตตานีนะครับถ้าผมไม่ติดอะไรเนี่ยผมว่าจะไปร่วมสังเกตการณ์ หนึ่งในคณะทำงานผู้แทนพิเศษเนี่ยครับก็คืออาจารย์ดอกเตอรปณิธานวัฒนยากรครับ
ค่ะ
ท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนะแล้วก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะผู้แทนพิเศษรับผิดชอบในเรื่องการต่างประเทศครับ แล้วผมก็ยังคุยกับนุ่นไว้นะครับว่าปลายเดือนนี้ถ้าเกิดนุ่นไม่ติดอะไรแล้วพี่เดฟพลเอกพรศักดิ์อยากจะไลฟ์สดชี้แจงการทำงานที่จะทำยังไงนะครับก็ว่าจะเอานุ่นไปไปไลฟ์ พลเอกพรศักดิ์นะครับเหมือนกับที่
ค่ะ
เดือนที่แล้วก็ไปไลฟ์
ไปสัมภาษณ์แม่ทัพเนาะ
ในทัพภาคที่สี่มาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราเกาะติดสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็
ค่ะ
มาเล่าให้ฟังกันครับ ตรงนี้ที่เดี๋ยวมีช่วงท้ายนิดนึงผมอยากจะเอาประเด็นการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยครับ แอดมินเดี๋ยวเตรียมภาพเนาะ มันจะมีเหตุการณ์เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมนะครับ ก็มีการดักยิง สารวัตรกำนันครับตำบลตะบิ้งนะครับ ของอำเภอสายบุรีครับ บ้านเจ๊กือแยหมู่สาม ตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีปัตตานีครับ คือเป็นการกระทำที่อุกอาจมากนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยครับ ท่านนี้ชื่อว่าอดุลฮาริบินครับ
อืม
จอดรถแล้วก็เตรียมที่จะเดินขึ้นมัสยิดนะครับเพื่อไปละหมาดครับ โดนยิง โดนดักยิงนะครับตรงมัสยิดเลย แล้วก็ ก็เป็นธรรมดาแล้วครับพอเกิดเหตุนี่กลุ่มก่อความไม่สงบเนี่ย ก็ต้องป้ายสีครับว่าเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแล้วก็มีการปล่อยข่าวในลักษณะอย่างนั้น ผมตรวจสอบเรื่องนี้ กับผู้การทหารพรานนะครับในพื้นที่ครับ ผมก็ถามบอกว่าผู้การตรวจสอบหน่อยซิว่าในกรณีของคุณอดุลเนี่ยโดนยิงเนี่ย มันเป็นฝ่ายไหนกระทำนะครับ แล้วก็คุณอดุลเนี่ยอยู่กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไหมหูเป็นตาทำงานให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไหมผู้การท่านนี้ก็บอกว่า สารวัตรกำนันท่านนี้ครับเป็นเอ่อเป็น คนในพื้นที่นะครับที่ช่วยเหลือ
ค่ะ
ทางการเนี่ยมาตลอดนะครับในเรื่องการแก้ปัญหาความไม่สงบแล้วก็เป็นคนกลางประสานทำความเข้าใจกับชาวบ้าน แล้วก็บอกครับว่า เข้าใจว่า อาร์ เค เค เนี่ยครับหรือ บี ไอ เอ็น เนี่ยคงจะได้ข้อมูลมาที่ผิดพลาด ที่คงไปได้ข้อมูลมาว่าคุณอดุลเนี่ยครับ ไปอยู่เบื้องหลังเป็นคนให้ข้อมูลข่าวสารเจ้าหน้าที่บ้านเมือง หลังจากที่มีเหตุความไม่สงบในพื้นที่นะครับเมื่อเดือนสิงหาคม ปีหกสี่ครับ ครั้งนั้นนี่ก็มีการสนที่กำลังนะครับเข้าไปปิดล้อม แล้วก็สามารถ สังหาร คนร้ายเนี่ยครับ อาร์ เค เค เนี่ยครับเสียชีวิตนะครับ อันนี้ก็มีทั้งหนึ่งคนสองคนสองคนนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ปัตตานีเหมือนกันอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสายบุรี แล้วผู้การท่านนี้ครับบอกว่าเข้าใจว่า คงมีคนไปปล่อยข่าวให้ร้ายว่าคุณอดุลเนี่ยเป็นคนมาให้ข่าวกับเจ้าหน้าที่ทั้งที่ข้อมูลข่าวสารที่ทางผู้ทางทางทหารเนี่ยครับทัพสี่เขาได้มาเนี่ยครับ ก็เป็นข้อมูลที่ได้จากงานข่าวในพื้นที่นะครับ
อืม
ได้จากข้อมูลทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่มีการติดตามกันเนี่ยครับจนนำไปสู่การปิดล้อมพื้นที่นะครับ เหตุการณ์กรณีของคุณอดุลเนี่ยเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ ที่อยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังครับว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย การกระทำ ของ อาร์ เค เค นะครับกระทำต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยทำมาตลอด แล้วก็ให้ร้ายบิดเบือนบอกว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับตลอดช่วงที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นข่าวปิดท้ายครับ ที่ผมเอามารายงานให้ฟังกันเพราะว่าพอผมเห็นข่าวนี้เนี่ยที่มีการโพสต์กันในโซเชียลผมก็เอะใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็เลยตรวจสอบกับผู้การทหารพรานในพื้นที่ครับก็เล่าให้ฟังประมาณนี้ครับว่าเนี่ยเพราะมันมีการปิดล้อมและนำไปสู่การสูญเสียของฝ่ายก่อเหตุความไม่สงบก็เลยมีการเอาคืนแล้วก็ไปเข้าใจว่า สารวัตรกำนันท่านนี้ครับอยู่เบื้องหลังซึ่งผู้การก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยครับ
อืม นะคะ อ่ะ ก็เป็นกรณีความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะ ที่เรามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ
สนับสนุนโดย
ดำสุโขทัยอาณาจักรรถสวยซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบรรทุกมือสองทุกชนิดตั้งแต่หกล้อสิบล้อหัวลากหางพ่วงรถเครนรถแมคโครดูแลทั้งซื้อขายและมีไฟแนนซ์รับรองลูกค้าบริการถึงบ้านทั่วประเทศปรึกษาได้ทุกกรณีแบบจบที่เดียวโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด ไลน์ ไอ ดี ดำ แปดหก อาหารโฮมเมดตราสีชาววังอาหารและขนมอร่อยอร่อยและผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปผ่านมาตรฐานไทยขอแนะนำสินค้าตัวใหม่หมูหมักสูตรต่างๆกับกรรมวิธีที่สืบทอดมายาวนานสายปิ้งย่างยิ่งไม่ควรพลาดสั่งทานกันในครอบครัวหรือเจ้าของธุรกิจร้านปิ้งย่างทั่วไปรับรองลูกค้าจะถูกใจในรสชาติความอร่อยเรา มีกำลังผลิตได้เพียงพอ ยิ่งสั่งมาก ราคายิ่งลด และส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสั่งซื้อที่ ไลน์ ไอ ดี สอง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง Facebook อึ้งเอียสื่อ มาน้อยบูรพา